มีผมอยู่ที่นี่อยากปรึกษาแวะมาหาอยากมากินข้าวด้วยแวะมาเพื่อที่ให้พวกเราได้ทํางานกันอย่างสบายใจผมแล้วไม่ต้องไปตกใจกับคะแนนเสียงที่หายไปมันหายไปได้มันก็กลับมาได้เพราะว่าทุกท่านคงจะมีกําลังใจแล้วก็มีผมอยู่ทุกคนนะครับก็ได้นายกอิงแถมพ่อนายกอิงไปช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ก็แล้วครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากทุกคนครับ ก็ต่อ,อไปก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษของทางพักเพื่อไทยครับที่จะได้มากล่าวนะครับแล้วก็มาเล่าใหาพผูเราฝังโดยทุณดีรับท่านหัวหน้าพรรมรัฐบาลทุกพรรคท่านกรรมการบริหารเลขาพักแล้วก็สอสอพักรัฐบาลทุกท่านท่านรัมตรีท่านรองนายก วันนี้ผมรู้สึกหนุ่มขึ้นเยอะมีความรู้สึกเหมือน51ปีที่แล้วคือตอนนั้นผมอายุ25ผ,ผมได้มีประสบการณ์ทางการเมืองเหมือนวันนี้ exactly ตอนนั้นผมมาช่วยราการอยู่กับท่ารัฐนตรีปีดาพัฒน,นอาหาบุตรซึ่งเป็นรัฐมนตรีสำนักนายกคนเดียวสมัยก่อน แล้วก็เป็นวิปของรัฐบาลสมัยท่านอาจารย์คึกฤิ์เป็นนายกรัฐมนตรีห้ปีที่แล้ววันนี้บรรยากาศคล้ายกันเพราะสมัยก่อนเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลก็มีหลายพรรคก็เป็นผลพวงต่อจากการเขียนกฎหมายทางการเมืองการให้พรรคการเมืองต,ต่างๆก็ทำให้การเมืองเนี่ยต้องเป็นในสภาพที่ไม่ ไม่มีพักใหญ่มากนักตอนสมัยที่ผมขึ้นมาเป็นพักไทยรักไทยตอนนั้นด้วยด้วยรัฐมนูลปีสอง0นสีสก็ทำให้กับพักการเมืองแข็งแรงแต่หลังจากปฏิวัติแล้วก็คงไม่อยากเห็นการเมืองแข็งแรงก็เลยมาเป็นอย่างนี้แต่นั่นแหละมันก็เป็นความท้าทายผมเป็นคนไม่มองเห็นปัญหาเป็นปัญหาผมมองปัญหาเป็นการท้าทาย วันนี้กำลังท้าทายพวกเราที่เป็นพัก,กรวมรัฐบาลว่าเราจะต้องสร้างความเป็นปึกแผ่นส,สร้างความแข็งแรงของพัก,กรวมรัฐบาลถึงแม้ว่าเสียงจะเกินกึ่งหนึ่งไม่มากเกินไปนักแต่ว่าถ้าเัาด้วยความสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความมุ่งมั่นที่จะแก้ปัญหาของชาติมันเสียงหนึ่งเสียงก็พอเกินหนึ่งเสียงก็ยังพอ แต่วันนี้เราเกินเยอะกว่านั้นเยอะแล้วเข้าใจว่ามีกามียุทธการซึ่งไม่ค่อยบึงปัถนาเท่าไหร่ก็มีมาทุกฝ่ายก็ไม่เป็นไรยังไม่ต้องพูดกันตอนนี้ในสมัยที่51ปีที่แล้วผมนี่แหละมีบทบาท ในการควบคุมสอสอให้มาโหวตในกฎหมายสำคัญทุกรอบไม่ว่าจะเป็นงบประมาณหรือกฎหมายสำคัญของรัฐบาลผมต้องไปอยู่ในสภาต้องไปไล่ตามหัวหน้าพักต่างๆแล้วก็ทำบัญชีบัญชีที่รัาทิ้ไม่ทันเข้าใจก็ทำบัญชีเพื่อให้ผู้แทนทั้งหลาย ได้อยู่ในสภากันให้เรียบร้อยมั่นใจว่าเราชนะหบตก็ประคองอยู่พักหนึ่งนะครับต็อหลังมาก็พอดีมีเหตุการณ์หลายอย่างนี้บังเอิญว่าของเราวันนี้มีพรรคุมิายไทยถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลในจังหวะที่มั่นใจว่าได้เปรียบทาง,ทางการเมืองแต่เป็นจังหวะที่ ไม่เจนนดันแมรี่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็พักรัฐบาลก็ยังเป็นปึกแผ่นแข็งแรงดีจากการที่ผมได้พบปะทุกๆคนหัวหน้าพักทุก,ทกคนทุกคนก็ยังยืนยันว่าเราจะไปด้วยกันแล้วผมบอกว่าผมจ้บอกในหะัวหน้าพักเพื่อไทยว่าและทีมนี้แหละที่เมื่อเลือกตั้งแล้วก็จะเป็นโคล,ลิชันกันอีกครั้งหนึ่ง คือเมื่อมันไม่ทิ้งกันขนาดนี้ก็ต้องไม่ทิ้งกันตลอดไปจริงไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้จากที่ผมเคยมีประสบการณ์ห้าสิบเอดปีที่แล้วผมมีความรู้สึกว่ามันไม่วันนี้ดีกว่านั้นเยอะวันนี้ดีกว่าวันนั้นเยอะ,นนอนนยอะแล้ววันนี้ตัวผมเองถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นเด็กอายุยี่ห้านั่งไล่ตะคุบ สสมาประชุมแต่ว่าวันนี้อย่างน้อยๆก็คือว่าความที่เป็นพี่ๆของทุกท่านมาก่อนบางคนก็อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเลยเพราะผมก็76แล้วนะก็จะง,ง่ายกว่าง่ายกว่าวันนั้นเนี่ยวันนั้นยังทำได้วันนั้นยังต้องไปขอตังค์คนอื่นมาใช้ วันนี้ยังพอมีตังค์ใช้เองบ้างก็น่าจะโอเคกว่านะครับก็มั่นใจว่าเราสามารถประคองรัฐบาลได้แล้วก็ปัญหาที่เราจะต้องแก้ให้ประชาชนวันนี้มันเยอะอย่างที่ผมพูดรายการของอสพทเมื่อวันที่17คือวันนี้บ้านเมืองเรามันเสียหายไปมากการบริหารที่ผิดพลาด โดยเฉพาะการบริหารทางเศรษฐกิจและระบบราชการที่เโต,ตเยอะไปมีเยอะไปแล้วก็ซับซ้อนไปซึ่งระบบราชการก็ดีมันจะต้องเปิดเผยชัดเจนที่จะทําให้ประชาชนได้ใช้บริการมากเพราะฉะนั้นการปรับปรุงรัฐบาลกัรปูการบริหารประเทศเนี่ยจะว่าแย่ก็แย่จะว่าดีก็ดีเพราะเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆม,มาช่วยทาให้มัน เร็วขึ้นแก้ปัญหาเร็วขึ้นแต่วันนี้เราต้องการพวกท่านทั้งหลายว่าเราจะต้องอดทนช่วยกันและรัฐมนตรีทั้งหลายก็ทำงานไปด้วยต้องแบ่งเวลาให้ดีครับแบ่งเวลาให้ความอบอุ่นกับสสด้วยเพราะสสเขาอยู่ใกล้ชิดประชาชนบางทีเขามีทุกมาเขาก็ไม่รู้จะไปบ่นกับใครก็ต้องบ่นรัฐมนรฐตรีร่วมพรรคก็ดีรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลก็ดี ก็เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนรัฐมนตรีมีตั้งสี่สิบแปดสเก้าคนเขาหนึ่งต่อสี่หนึ่งคนดูแลสี่คนก็เขาดูแลกันได้อบแล้วผมเชื่อว่าวันนี้ถ้าแต่ละพักแบ่งรัฐมนตรีให้ความอบอุ่นแก่สสมันก็จะมั่นคงนะครับเพราะว่าบางทีบางครั้งก็ อาจจะถ้าไม่ดูแลก็ถูกตีท้ายขัวนะก็ดูแลดีๆก็ไม่ถูกใครตีท้ายขัวนะเพราะวันนี้เรามีพวกชอบตีท้ายขัวอยู่นะก็ผมเชื่อว่ารัฐบาลผมผมเชื่อในทฤษฎีกันหนึ่งว่า s e t back นะครับเวลาเวลาเรามีปัญหาเราเซ t ตแบ็กเราถอย แต่เวลา bounce back เนี่ยคือการตีกลับมาเหมือนเราตีลูกลูกเทนนิสเนี่ยตีเข้าฝาปึ้งอย่างเงี้ยเวลามัน bounce กลับมาเนี่ย stronger than set back นะครับเพราะฉะนั้นการที่เราแก้ปัญหาของเราวันนี้เมื่อปัญหาเรียบร้อยแล้วผมมั่นใจว่ารัฐบาลนี้จะแข็งแรงกว่าแข,แข็งแรงกว่าที่แล้วมาเพราะว่า มีความสามัคคีกันแล้วไม่มากเกินไปไม่เอถอะท่าเกินไปหน้าที่จะทํางานได้ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงหาดไทยซึ่งเป็นกระทรวงที่ส่งนโยบายถึงมือประชาชนวันนี้ได้ท่านรองภูมิธรรมเข้าไปหน้าก็ไม่ค่อยดูเท่าไหร่ไปถึงอาทิตย์แรกย,ย้ายอาทิตย์ปีสองคนก็ถือว่า บางทีบางครั้งเนี่ยประเทศเราเนี่ยต้องการความเด็ดขาดเฉียบพลันบางทีเราช้าไปเรางมากไปก็ไม่ค่อยดีแต่ว่าจะเฉียบพลันต้องมันแม่นยำถ้าแม่นยำแล้วก็ตัดสินใจเร็วๆดีกว่าก็อย่าพัวลำพงมากวันนี้เราไม่มีเวลาลำพงคนอื่นลำพงโชว์เราแล้วเราพอละเลยกันเราไม่ได้เอาจริงนะก็ ผมได้เห็นลำตีหลายท่านขยันมากตั้งใจทำงานแต่ต้องระวังเพราะว่าวันนี้ผู้คนเราเนี่ยมันหลากหลายรู้หน้าไม่รู้ใจบางทีก็จะมาในรูปแบบต่างๆลัมต,ตีก็อยากให้ลัมตีต้องหนักแน่น เข้มแข็งนะครับจะได้ทําการเมืองของเราให้ดีผมก็ว่างงานอยู่ถ้ารัฐตีคนไหนอยากจะใช้งานจะโทรศัพท์มาเบึงสาอะไรก็ยินดีนะครับแม้ทั้งสอสออยากชวนผมไปเที่ยวบ้านบ้างก็ยินดีนะครับยินดีผมยังคิดว่าเออไม่มีอะไรทําก็อาจจะอยากขับรถ เที่ยวทั่วประเทศไทยไปดูว่าพ่อค้ายาเสพติดยำหลงเหลืออยู่ที่ไหนบ้างจะได้มาฟ้องให้ฟังก็ผมตอนนี้ชาวบ้านวันนี้ยอมรับเลยว่าเดือนร้อนทางเศรษฐกิจหนักที่สุดแต่ขอรัฐบาลจัดการยาเสพติดก่อนเพราะยาเสพติดทุกแล้วก็ผวาดงนั้นวันนี้พอเราเข้ามาทํากันระยะหลังที่เอาจริงเอาจังกันมาเนี่ จับได้เยอะมากแต่ปัญหาคือเรื่องของการรีแฮบบซึ่งผมได้ได้ได้ให้คำแนะนำไปว่าสถานรีแฮบเนี่ยต้องมีทุกอำเภอที่มียาเสพติดต่างเราสามารถใช้ตรงไหนก็ได้อย่างเช่นว่าตรงอำเภอนี้มีต่อชะดดก็ไปปรับปรุงโรงนอนต่อชะดดที่ว่างอยู่แล้วก็เพิ่มโรงนอนเข้าไปก็ ร่วมกันหลายกระทรวงเข้าไปบังุไปเอาคนมาบำบัดได้สารสุขเข้าไปช่วยที่โรงพยาบาลันไม่พอหรอกก็ตรงไหนมีที่เช่นว่าโรงเรียนล้างโรงเรียนนี้ปิดไปแล้วก็มาทำโรงนอนเพื่อไปบำบัดแั่อย่างเงี้ยเราจับด้วยบำบัดด้วยก็จะมดเร็วขึ้นเรื่องของอกัญชา วันนี้เป็นปัญหาก่อต่อการท่องเที่ยวมากหลายที่นักท่องเที่ยวหายไปด้วยกัญชาเพราะนั้นกัญชาเสรีเนี่ยอันตรายต้องรีบกลับมาควบคุมให้ได้เพราะว่าวันก่อนมีอยู่สามีภรรยาคนอินเดียมาฮันนีมูนที่ภูเก็ต อยู่ๆตอนเช้ามาภรรยาตายพบว่าสามีเป็นหมอเขพยายามดูกล้องวงจรปิดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นปรากฏว่าไปซื้อบราวนี่มาใส่กัญชามาแบ่งกันกินคนละครึ่งภรรยาตายดังนั้นวันนี้เนี่ยระบบการควบคุมคือวันนี้เราเนี่ยไม่ค่อยได้มีระบบการควบคุมที่เป็นระบบ ในทุกๆเรื่องนะทุกๆเรื่องเพราะฉะนั้นใครที่เป็นหน่วยงานไหนที่มีไลเรนส์มีอะไรต้องมีเลกูเลชันที่ชัดเจน<ม>เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะารรักาสุขเป็นต้นครับผมมั่นใจว่าวันนี้พวกเราทุกคนจะมีความสามัคคีกันแล้วก็ผมเนี่ยพ้นบ่วงผมแล้วเนี่ย ผมจะแวะไปเยี่ยมท่านทั้งหลายไปตามทุกจังหวัดนะครับแวะไปเยี่ยมไปไปให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับมีอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจวันนี้ไม่ใช่ว่าจะไม่รู้จะบรรยายเรื่องอะไรเพราะว่าพูดเยอะและ้วก็ขออย่างเดียวว่าอยากจะแชร์กับท่านว่า51ปีที่แล้วผมมีบรรยากาศเหมือนวันนี้แล้วก็ผมเป็น ผู้ที่ทําหน้าที่โดยตรงต่อการประสานงานพักร่วมรัฐบาลแล้วก็ตอนวันแต่งงานผมผมแต่งงานหลังจากที่รัฐบาลน,นั้นหมดสภาพไปละยุบสภาแล้วลผมก็แต่งงานประกฏงานแต่งงานผมมีแต่สอสมีแกนอยู่ประมาณพันคนเป็นสอสอสักแปดร้อยกว่าเกือบเก้าร้อยไปงานผมเยอะมากตอนนั้นไม่ใช่สอสอทืนักการเมืองรวมทั้งลัมตีพวกอะไร พอพวกตำรวจติดตามพวกอะไร,ปะไ,รไปร่วมงานเยอะมากกัก็คืออยู่มาจนเป็นปู่เลยอยู่มาเป็นปู่เลยก็หวังว่าจะช่วยเป็นกำลังใจให้พวกท่านทุกคนว่ามีผมอยู่ที่นี่อย่าว้าเวมีผมอยู่ที่นี่อยากปรึกษาแวะมาหาอยาก มากินข้าวด้วยแวะมาเพื่อที่ให้พวกเราได้ทำงานกันอย่างสบายใจผมแล้วไม่ต้องไปตกใจกับคะแนนเสียงที่หายไปนะครับมันหายไปได้มันก็กลับมาได้ก็หวังว่าทุกท่านคงจะมีกำลังใจแล้วก็มีผมอยู่ทั้งคนนะครับก็ได้ได้นายกอิง แถมพ่อนาะยกอิงไปช่วยเป็นทีป่ปรึกษาให้ก็แล้วครับนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากทุกคนครับครับก็กราบขอบพระคุณท่านอดีตนายกนะครับครับก็ให้กับท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะครับก็ได้เล่าได้นําประสบการณ์ที่ผ่านมาหลายสิบปีในชีวิตทางการเมืองนะครับได้มา บรรยายได้มาพูดคุยให้พวกเราได้ทราบกันนะครับนั่นก็เป็นแขกรับเชิญพิเศษของพรรคเพื่อไทยในค่ำคืนแห่งนี้